รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย
Hypercool จาก Maybelline New York เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว เคล็ดลับความสวยความงาม และเรื่องราวหลากหลายสไตล์กับเอะและ Z ที วี กันแล้วค่ะ เริ่มต้นช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ เมืองไทยของเรานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายเลยล่ะค่ะ พี่โอลิเวอร์ไกด์หนุ่มสุดหล่อของเราเขาพร้อมที่จะพาเราไปท่องเที่ยวกันแล้ว ไปแซ่บกับเขากันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอิวสุผมอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ สถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนั้นบอกคำเดียวได้เลยว่า คุณน้องๆหนูๆอย่าเพิ่งไปไหนจากหน้าจอ เหมาะกับคุณน้องๆหนูๆอย่างแน่นอนตามมาเลยครับ การเดินทางมายังอำเภอสวนผึ้งครับขอแนะนำคุณผู้ชมนะครับให้ใช้รถส่วนตัวจะสะดวกที่สุด โดยให้คุณผู้ชมนั้นใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐมข้ามแม่น้ำแม่กลอง เข้าสู่จังหวัดราชบุรี แล้วให้เลี้ยวขวาครับ ก็จะเข้าสู่อำเภอสวนผึ้งแล้วครับ คุณผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่เพียงแต่ว่าแหมจะให้คุณน้องๆหรือหนูๆมาสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เตรียมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นยิงธนูนะครับมี เอ ที วี ยิงหน้าไม้ยิงปืนอ๋ออันนี้สปาปลาอันนี้คุณสุภาพสตรีแล้วก็น้องๆน่าจะชอบนะครับแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่บ่งบอกว่าข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนั่งรถไฟแล้วดูรอบๆกันไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างอะไรครับ คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วครับสถานีแรกที่บอกเขาบอกว่าสถานีนี้เป็นสถานีเรียกว่าสถานีเลิฟนะครับเป็นสถานีที่เรียกว่าเป็นของฝากตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นแกะปลอมเป็นแกะตุ๊กตาสถานีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดินไปนิดเดียวครับไปพบกับแกะจริงๆมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจไปเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกครับ ตรงนี้เลยสามารถที่จะใกล้ชิดกับแกะได้โดยการให้อาหารแกะมีทั้งแบบหญ้าแล้วก็แบบนมเดี๋ยวตามผมไปเลยดีกว่า คุณผู้ชมจะเห็นเลยนักท่องเที่ยวก็จะแวะเวียนกันเข้ามานะครับให้อาหารถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็แกะที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันอยู่จำนวนสี่สิบตัวครับอยู่ที่นี่แล้วโอ้โหอิ่มกันเลยนะเนี่ยอ่ะ <laughs> จะหัวเราะทำไมเดี๋ยวจะยิงเป้าให้ดูครับ โอ้โหแม่นพอดูคุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมของทางนิวแลนด์ครับคุณผู้ชมครับ สถานที่ทุกสถานที่ครับแน่นอนครับต้องมีกฎกติกามารยาทที่นี่เช่นกันครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเล่นโดยปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยบอกอยู่ตลอดเวลาขั้นตอนการใช้ขั้นตอนการยิงทำยังไงที่จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกที่หนึ่งเขาบอกว่ามีอะไรเด็ดๆกว่านี้ไปเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละที่นี่เขารองรับเอาไว้เลยเวลาคุณพ่อพาคุณลูกมาคุณลูกไปให้อาหารแกะอันนี้แหละสำหรับคุณพ่อโดยเฉพาะกับพวกวัยรุ่นเขาบอกให้ผมลองได้เดี๋ยวผมจะลองดูสักรอบหนึ่งรถบักกี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้มาสวนผึ้งนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการพักผ่อนทั้งตนเองและครอบครัวแวะเวียนกันเข้ามาได้ครับในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ช่วงหน้านวัตกรรมความงามที่จะทำให้คุณผู้ชมดูดีมารออยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาแซดกันใน Beauty Update ค่ะ
Z T V.
หากโรงเรียนไม่มีน้ำดื่มสะอาด
น้ำเป็นนิ่มกินไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อน้ำดื่มทุกวันครับ
เพราะเราห่วงอนาคตของเด็กๆ อีซูซุจึงไม่หยุดเดินหน้าสร้างระบบน้ำดื่มสะอาดเพื่อโรงเรียนห่างไกล เพื่อรอยยิ้มของทุกคน เพื่อประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดเหลืออีกต่อไป อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
One, two, three.
One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster Hyundai
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
Z ที วี สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ เอ เจ ดี วี ดี เครื่องเล่นคาราโอเกะ
เหมือนที่สัญญาไว้นะคะคุณผู้ชมว่า Beauty Update เราจะมีนวัตกรรมความงามและเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเสาร์แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซ่บกันได้เลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าปัญหารูขุมขนกว้างเป็นปัญหาที่สร้างความลำบากใจให้กับสาวๆทุกวัยเลยนะคะเพราะถ้าเรามีรูขุมขนกว้างนะคะ ปัญหาอื่นก็จะตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันจนทำให้เกิดสิวนะคะ ผิวหน้าไม่เรียบทำให้แต่งหน้ายาก หรือว่าไปไหนมาไหนนะคะ ใครหลายคนแซวด้วยความสนุกปากกันว่า ผิวหน้ามันมากเลย ขอยืมหน้าไปทอดไข่หน่อยได้ไหมโอ้โห แบบนี้ต้องไป makeover กันแล้วนะคะ สาเหตุของปัญหารูขุมขนกว้างเกิดจากอะไร และเราจะมีวิธีจัดการกับมันได้ยังไง ไปอัปเดตนวัตกรรมความงามที่ทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนกันได้เลยค่ะ
สาเหตุนะครับสำหรับปัญหารูขุมขนกว้างเนี่ยนะครับมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดการกว้างของรูขุมขนนะครับปัจจัยแรกเลยก็คือปัจจัยทางกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมนะครับก็คือเราจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับส่วนปัจจัยอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยชอบไปในที่ร้อนๆนะครับเกิดการระบายตัวของรูขุมขนนะครับเพื่อขับเหงื่อเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับหรือว่าการ เขาเรียกว่ามีการใช้เครื่องสำอางนะครับที่ผิดประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเรามีวิธีที่จะช่วยลดนะครับหรือบรรเทารูขุมขนกว้างได้อย่างไรนะครับสำหรับการดูแลด้วยตัวเองนะครับก็คือการล้างหน้าให้สะอาดนะครับแล้วก็มีการใช้กระดาษซับมันนะครับซับความมันบนใบหน้านะครับหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีการกระชับรูขุมขนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูนวัตกรรมดีกว่านะครับว่านวัตกรรมในปัจจุบันเนี่ยที่เข้ามามีบทบาทช่วยในการกระชับรูขุมขนมีโปรแกรมที่เข้ามามีส่วนช่วยนะครับทำให้รูขุมขนดูกระชับขึ้นนะครับก็คือตัว Microdermabrasion นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการผลัดเซลล์ผิวด้านนอกออกนะครับโดยการใช้เป็นลักษณะของผงอัญมณีนะครับหรือว่าเป็นผงความดันนะครับ ช่วยนะครับหรือว่าน้ำเกลือนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเข้ามาช่วยนะครับในการกรอผิวหน้าออกนะครับเกิดการเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นนะครับทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญนะครับหมออยากจะฝากไว้ทุกครั้งนะครับว่าการไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับความงามนะครับหรือเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยนะครับต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ
รูขุมขนกว้างไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้วนะคะ ผิวเรียบเนียนใสสวยได้โดยไม่ต้องอายใครค่ะ และเมื่อเราพบปัญหานั้นนะคะ เราก็สามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อขจัดปัญหานั้นได้ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว เพราะว่านวัตกรรมความงามสมัยนี้ช่วยคุณได้จริงๆค่ะ เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดย นิติพลคลินิก
เอรับรองเลยนะคะ ว่านวัตกรรมความงามที่นำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมสวยเสียเปี้ยระเบิดอย่างแน่นอนค่ะ
Z ที วี
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
Cause you bring out the best in me like no one else can do. That's why I'm by your side. Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
I love you.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ทั้งใจ
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ
ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
Z ที วี
ท้ายรายการกับช่วงแซ่สไตล์กับเรื่องราวหลากหลายสไตล์ที่เอ๊นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเสาร์วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซ่กันเลยค่ะ
Z Style มาสด้าเซลประเทศไทยจัดกิจกรรมการขับขี่อย่างปลอดภัย เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เส้นทางกรุงเทพกุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ระยะทางรวมประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางถนนพระรามสองแล้วเลี้ยวซ้ายแยกวังมะนาว เข้าสู่ถนนเพชรเกษม ทดลองขับภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนน ซึ่งจะทำให้เรียนรู้การใช้สมรรถนะของรถได้อย่างมั่นใจ และยังช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอีกด้วย ทริปนี้ทุกคนยังได้ชื่นชมและสัมผัสความสวยงามของไร่องุ่นหัวหินฮิล และปิดท้ายด้วยบรรยากาศสบายๆของหาดสามพระยา ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ สามร้อย ยอด บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานตลอดการเดินทาง กิจกรรมดีๆแบบนี้มีอีกอย่างแน่นอน Z ที วี ไม่พลาดนำมาแซดต่อค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมประทุมวันปรินเซส สวัสดีค่ะ